โอ้ เจออีกแล้วท่านผู้ชม หนึ่งดอกนะครับ อื้อหือ สวยๆ สองดอก อื้อหือ แจ่มนะครับ เห็ดระโงก โอ้โห อีกหนึ่งดอกนะครับ ตัวนี้เป็นเห็ดตะไคร้นะครับ โอ้โห แจ่มเลย น่าจะได้แกงแล้วเรา เดินไปอีก เจออีกหนึ่ง เอ้า สองดอก อื้อหือ สองไข่สวยๆ นะครับ สวยงามนะครับ อื้อหือ ค่อยๆ เก็บขึ้นมา อื้อหือ ลูกสวยๆ ได้ปะครับ
ได้แกงอยู่ครับผม
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun.
โอเคครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Daitooknaew นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนั้นมาหาเห็ดนะครับ เดินไปตามป่าอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เดินไปเดินไป ถ้ามีเราก็จะเห็นเองนะครับ นี่ไงท่านผู้ชม เจอแล้ว นี่ไงครับ เห็ดระโงกนะครับ สองไข่สวยๆ นะครับ มันกลมๆ นะครับ เหมือนไข่ ผมก็เลยเรียกว่ามันเป็นไข่กันแล้วกัน <laughs> แล้วก็ค่อยๆ เก็บขึ้นมานะครับ แล้วก็หันไปดูซ้ายดูขวานะครับ ว่ามีเพื่อนมันอีกไหมนะครับ ก็ไม่เจอนะครับ แล้วก็เดินหาไปเรื่อยๆ นี่ไงอีกหนึ่งดอกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดไข่ โอ้ เห็ดตะไคร้จริงๆ ด้วยนะครับ ดอกเล็กๆ นะครับ เนี่ย เก็บใส่ตะกร้าไว้ เดินไปอีกนะครับ หาไปเรื่อยๆ ค่อยๆ หาไป <laughs> เดินไปเดินไปนะครับ เกียจกวาดนะครับ กวาดก็ถ้ามันไม่มีเพื่อนมันก็ไม่เจอดอกข้างๆ มันนะครับ ลุ้นกันต่อไปครับ ว่าจะเจอเห็ดอีกไหมนะครับ แล้วก็หันไปดูซ้ายดูขวาไปเรื่อยๆ นะครับ เดินไป นั่นไงท่านผู้ชม เจออีกแล้วหนึ่งดอกนะครับ ตัวนี้เป็นเห็ดตะไคร้นะครับ ตัวนี้ดอกบานแล้ว ดอกสวยดีนะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งดอกนะครับ ลุ้นกันต่อครับ โอ้ ตาย ตาย <laughs> เกือบหัวทิ่มแล้วหนึ่ง <laughs> เตะก้อนหินเมื่อกี้ครับ มัวแต่ดูเห็ดไม่ได้ดูเท้าตัวเองเลย เขาก็ชันซะเหลือเกินนะครับ โอ้โห ปวดขาไปหมดแล้ว เดินมาอีกขาวๆ มาบก็ให้อีกหนึ่งดอกนะครับ อื้อหือ สวยๆ อ้าว สองนะครับ เจอสองไข่สวยๆ นะครับ ไข่กำลังสวยเลยนะครับ น่าจะเท่าไข่ไก่เบอร์ 4 น่าจะได้ลูกนี้ครับ สองฟองนี้ เอ้ย สองไข่นี่ <laughs> สวยงาม สวยงามครับผม เนี่ย เริ่มใกล้จะได้แกงแล้วเรา เจออีกแล้วหนึ่งดอกท่านผู้ชม อื้อหือ เห็ดตะไคร้นะครับ ดอกสวยๆ นะครับ โอ้โห หนึ่งดอกนะครับ เราก็ได้หลายดอกแล้วนะครับ เห็ดตะไคร้เนี่ยนะครับ รวมกันไว้นะครับ ไปซุปนะครับ ไปย่าง แล้วก็ตำพริกตำอะไรใส่ โอ้โห จัดว่าแจ่มเลยนะครับ ซุปเห็ดตะไคร้เนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห เราก็มากับพรานดี้นะครับ สองคนนะครับ มาหาเห็ดอีกแล้วนะ
ออกดอกเดียวก็เป็น
<laughs> ไปกันต่อครับท่านผู้ชมนะครับ ลุ้นกันต่อว่าเราจะหาเห็ดได้เพิ่มอีกไหมนะครับ เดินไปเรื่อยๆ นะครับ มองซ้ายมองขวาหาเห็ดนะครับ เนี่ยไง มาบก็ให้ อื้อหือ สามดอกสวยๆ นะครับ มาดูกันนะครับ อื้อหือ ค่อยๆ จิ้มขึ้นมา ดอกสวยๆ นะครับ ยุงก็กัดหูซะเหลือเกิน เริ่มค่ำแล้ว ดูเนี่ย อื้อหือ ยิ้มจนหน้าบานนะครับ ได้สามดอกของเขาจนได้เป็นตะกร้า <laughs> โอ้ my god เนี่ย ดูกันชัดๆ นะครับ วันนี้ได้แกงแน่นอนนะครับ ขณะนี้เรากำลังหาเห็ดอีกแล้วนะครับ เดินไปจนขาลอย <laughs> ก็ยังไม่เห็นเห็ดเลยท่านผู้ชม เนี่ยไง ขาวๆ น่าจะใช่นะครับ อื้อหือ จริงๆ ด้วย เห็ดระโงกหนึ่งดอกนะครับ สวยๆ สองดอก โอ้ สองไข่ สองไข่ แจ่มเลยทีเดียว แหลมเลย แหลมเลย มาเพิ่มอีกสองดอกนะครับ เอาเสียมจิ้มขึ้นมา เอาดินมันออกสักหน่อยนะครับ เอาเชื้อมันไว้สักหน่อย ใส่ตะกร้าไว้นะครับ ก็เอาเสียมมาจิ้มอีกหนึ่งไข่นะครับ ที่เราเห็น เก็บไว้ก็คนอื่นเอาไปกินนะครับ ปล่อยให้มันโตไม่ได้ อันเนี้ย เชื้อมันก็ถมไว้อีกเหมือนเดิม สะสมเอาไปแกงนะครับ เหลืองๆ อะไรก็ไม่รู้ เหมือนจะเห็ดเบื่อ ไม่เอา ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เซียนนะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่เซียน เอ้า หันมาเจออีกหนึ่งดอก เนี่ย เนี่ย เห็ดตะไคร้น้อย สะสมเอาไปซุปอีก เพิ่มเติมนะครับ หันไปอีก ไม่เห็นนะครับ เห็นดอกเดียวน้อยๆ <laughs> สะสมแต้มไปทีละหนึ่งแต้ม สองแต้ม ขณะนี้เรากำลังเข้าไปหาเห็ดอีกแล้วนะครับ นั่น เปลี่ยนเสียงพากย์สักนิดหนึ่ง <laughs> ขณะนี้เรากำลังเจอเห็ดอีกแล้วนะท่านผู้ชม แต่น่าจะเป็นเห็ดเบื่อนะครับ ถ้าเอาไปแกงแล้วก็น่าจะเดสมาเล่ได้นะครับ ผมไม่ชำนาญในการหาเห็ดขนาดนั้น เราก็หาเลือกเห็ดที่เรารู้ที่มันพอจะกินได้นะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วผมก็ไปเก็บมานะครับ เต็มตะกร้าเลยนะครับ แล้วก็กินได้สัก 20% ที่เหลือก็เป็นเห็ดผีเบื่อทั้งนั้นเลยนะครับ เททิ้ง <laughs> เราไม่แน่ใจแล้วก็ไม่ควรจะเอาไปนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเราเอาไปกินแล้วอาจจะเดสมาเล่ก็ได้นะครับ เราก็ปีนป่ายขึ้นมาด้วยแรงอันนิดน้อยนะครับ เนื่องจากการเดินมานั้น 2-3 กิโลแล้วก็ไม่เห็นเห็ดเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันไปซ่อนอยู่ไหน คนเอาไปหมดหรือเปล่า หรือว่าเราตาไม่ดีเองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไม่ได้แหบนะครับ เพราะเราหาไม่เจอนะครับ <laughs> จากนั้นเราก็ทำตามนะครับ วิธีการหาเห็ดคือ มองไปที่ตามโคนต้นไม้ที่คิดว่าน่าจะมีเห็ด โอ้ แม่สาวน้อยขาวๆ เจอให้หนึ่งดอก นี่ไง เห็ดระโงกที่เราตามหา แต่ว่าทำไมไม่มีดอกเดียวนะท่านผู้ชม ดอกเดียวทนโท่เลยเนี่ย ดอกเดียวแล้วก็เอานะครับ สะสมแต้มไว้นะครับ เสียมขุดขึ้นมานะครับ เนี่ย สวยๆ โอ้ย กิ้งกือ โอ้ my god เกือบหลงกรี๊ดแล้วท่านผู้ชมนะครับ เราก็ทำแมนๆ ไว้ เผื่อมีใครซุ่มดูเราอยู่ เราจะกรี๊ด ณ ตรงนี้ไม่ได้นะท่านผู้ชม เราต้องแอ๊บแมนไว้ก่อนนะครับ เพื่อว่าเผื่อมีคนหาเห็ดอยู่ใกล้ๆ นะครับ จากนั้นเราก็หาต่อไปนะครับ นั่นก็เจออีกหนึ่งไข่นะครับ สวยๆ เลย เป็นไข่เห็ดระโงกอีกแล้วนะครับ อีกแล้วว่างั้น <laughs> อีกแล้วนะครับ หนึ่งไข่นะครับ สวยๆ เลยนะท่านผู้ชม โอ้ แม่สาวใหญ่นะครับ เอ้า แม่สาวน้อยเขาเล่นไปแล้ว ต้องเล่นแม่สาวใหญ่นะ โอ้ แม่สาวใหญ่ เจออีกแล้วหนึ่งไข่ของเห็ดระโงก จากนั้นเราก็ปืดหาต่อไปนะครับ เป็นภาษาอีสานอีกวันละคำนะครับ ปืดหาก็คือเอาไม้กวาดหานั่นเอง โอ้ แม่สาวใหญ่ เจออีกแล้วหนึ่งไข่สวยๆ โอ้ เป็นเห็ดระโงกอีกแล้วนะครับ โอ้ มันก็ดีนะครับ แบบนี้เราก็เก็บเชื้อมันไว้สักนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เป็นเชื้อมันไว้ต่อไป ได้ปะครับ
พอได้แกงอยู่ครับผม
อันนี้ก็ว่าพอได้แกงอยู่นะครับ ว่างั้นนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ สำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกด Subscribe ให้ช่อง Daitooknaew ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจนะครับ ในการทำคลิปครั้งต่อไป สุดท้ายนี้ก็ขอเอ่ยกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ